ถอยหลังสู่วันเลือกตั้งนะครับแต่ก่อนจะไปถึงวันเลือกตั้งก็ต้องรอดูกันก่อนว่าวันยุบสภาจะมาเมื่อไหร่ตอนแรกเนี่ยตามกระแสข่าวต่างๆก็เป็นวันที่วันนี้นะฮะก็คือ15 มีนาคมแต่ดูเหมือนล่าสุดว่าอาจจะไม่ได้เป็น15 มีนาคมแล้วหรือเปล่าอาจจะเป็น21 มีนาคมเนี่ยนะครับเมื่อวานนี้นักข่าวก็ถามบิ๊กตู่เรื่องประเด็นของวันยุบสภาว่าสรุปแล้วแน่ๆหรือยังว่าเป็น15
ค่ะ
มีนาคมเดี๋ยวลองไปฟังคำตอบจากบิ๊กตู่ครับ
ไม่เลยกลางเดือนใช่ไหมคะ ไม่เลยตามที่อาจารย์วิษณุเขียนไว้ใช่ไหมคะท่านนายก
ตามกรอบนั้นไหมคะอาจารย์ว่ามันเป็นไทม์ไลน์ของกกต
อะไรเลยผมจัดการผมเองอะ
ไม่เลยกลางเดือนใช่ไหมคะท่านนายก
ไม่ตอบ
ของอาจารย์วิษณุนี่คือชัวร์กี่เปอร์เซ็นต์
ก็อาจารย์ถามจะไม่รู้สิ
ท่านนายกจะยึดวันธงชัยหลักในการยุบสภาไหมคะ
วันอะไรอะ
วันก็วันดีนะคะวันที่ 15นี่ก็วันดีเลยนะคะ
วันเลิกดีค่ะวันที่ 15 วันธงชัยอ่ะ
ก็ดีทุกวันแหละ ดีทุกวันแหละ ถ้าทำอะไรทำดีๆมันดีทุกวันแหละไม่ต้องไปกลัวหรอก
แปลว่านายกจะเอาวันที่นายกสะดวกใช่ไหมคะ
เอาวันสะดวกที่สุดอะวันที่งานการมันทำอะไรทำไม่เสร็จทำเสร็จใช่ไหม
นี่นะฮะบิ๊กตู่ก็ตอบว่าไม่ตอบนะฮะบอกเป็นความเห็นใครก็พูดไปผมจัดการของผมเองถามว่าจะยึดวันธงชัยที่เป็นวันดีใช่ไหมพลเอกประยุทธ์ก็บอกก็ดีทุกวันถ้าทำอะไรดีๆก็ดีทุกวันไม่ต้องไปกลัวเนี่ยนะฮะแล้วถามว่าเอ๊ะแบบนี้แสดงว่าบิ๊กตู่เอาวันที่สะดวกหรือเปล่าตะกี้ก็ตอบว่าก็เอาวันที่สะดวกที่สุดการงานมันทำเสร็จไม่เสร็จนะใช่ไหมนะฮะแล้วก็ถามต่อนะครับว่าวันที่ประกาศยุบสภานายกจะยืนแถลงเป็นทางการด้วยตัวเองหรือเปล่านายกก็บอกระเบียบว่ายังไงเรากำหนดวันขึ้นมาก็เซ็นไปต้องรอประกาศในราชกิจจานุเบกษายุบสภาแล้วได้อะไรเราก็รู้อยู่แล้วเมื่อประกาศไปแล้วก็ต้องรอเนี่ยนะฮะทีนี้ก็มีรายงานเหมือนกันท่านผู้ชมฮะว่ามีกระแสข่าวนะว่าพลเอกประยุทธ์อาจจะตัดสินใจยุบสภาแทนที่จะเป็น15 มีนาคมเนี่ยเป็น21 มีนาคมเนื่องจากยังติดปัญหาบางเรื่องนะครับแล้ววันที่ 21 มีนาคมเนี่ยภายหลังเสร็จสิ้นการประชุมคณะรัฐมนตรีก็มีรายงานว่าพลเอกประยุทธ์อาจจะออกมาแถลงยุบสภาด้วยตัวเองแล้วที่สำคัญ 21 มีนาคมเป็นวันเกิดของพลเอกประยุทธ์ด้วยเพราะฉะนั้นจับตากันสำหรับวันยุบสภาครับ
พูดถึงบิ๊กตู่มาดูภารกิจเมื่อวานนี้กันหน่อยนะคะกับการเดินทางเข้าไปที่ทำการพรรครวมไทยสร้างชาติครั้งแรกตามกำหนดการนั่นแหละที่เป็นกระแสข่าวมาก็คือไปสวมเสื้อพรรคเปิดตัวสสที่เข้าร่วมงานกับรวมไทยสร้างชาติเนี่ยนะคะเมื่อวานนี้
ครับ
17:19 น.ท่านนายกเดินทางถึงที่ทำการพรรคด้วยรถเบนซ์ส่วนตัวนะคะแล้วก็สวมเสื้อแจ็คเก็ตสีขาวของพรรคคุณผู้ชมสังเกตดูด้านในเป็นเสื้อยืดสีน้ำเงินของพรรคนะคะพอเดินทางถึงก็เข้าห้องรับรองก่อนที่จะลงมาในเวลา 17:49 15 นาทีนักข่าวแอบถามท่านนายกด้วยตื่นเต้นไหมท่านนายกเนี่ยตอบสั้นๆบอกว่าไม่ตื่นเต้นหลังจากนั้น 17:51 นาทีบิ๊กตู่ค่ะคุณผู้ชมสวมเสื้อพรรครวมไทยสร้างชาติให้กับสสกลุ่มต่างๆกลุ่มแรกก็คือสสภาคกลางที่คุณสุชาติชมกลิ่นนะคะนำทีมมา10
ครับ
คนด้วยกันก็สวมให้ทีละคนทีละคนไปเลยเนี่ย10 คนตามรายชื่อนี้นะคะ อีกหนึ่งกลุ่มก็คือเป็นสสกลุ่มภาคใต้ค่ะที่คุณแดกธนกรนำทีมมามี4คนด้วยกันเนี่ยนะคะเมื่อวานนี้ก็สวมเสื้อให้ทุกคนเลยรวมไปถึงสวมเสื้อพรรคให้กับคุณสุชาติสวมให้กับคุณธนกรด้วยสวมให้กับคุณอนุชาและท่านนี้ค่ะคุณทิพานันสิริชนะสวมให้ทุกคนเลยเมื่อวานนี้ในส่วนของบิ๊กตู่แล้วก็เปิดใจหลายประเด็นนะคะ
ครับ
บอกว่าที่มากันวันนี้อย่างพร้อมเพรียงให้คำมั่นสัญญาเอาไว้จะทำทุกอย่างให้ดีเพื่อประเทศชาติเพื่อประชาชนนี่อันนี้เป็นจังหวะที่สวมเสื้อให้แต่ละคนนะคะ
ครับ
แล้วบิ๊กตู่เนี่ยบอกว่าหลังจากนี้บ้านเมืองต้องไปข้างหน้านี่คือคำมั่นสัญญาของสุภาพบุรุษสุภาพสตรีของพวกเราทุกคนบิ๊กตู่บอกว่าขอบคุณหัวหน้าพรรคและเลขาพรรคที่ไว้วางใจให้ตนมาอยู่ตรงนี้และเป็นวันแรกที่มายืนตรงนี้ทำสิ่งที่เรียกว่าสัญลักษณ์สวมเสื้อให้กับคนที่มาร่วมงานกับรวมไทยสร้างชาติแสดงให้เห็นถึงความเชื่อมั่นไว้วางใจซึ่งกันและกันการทำงานร่วมกันต่อไปนี้ในการเลือกตั้งคาดหวังให้ทุกคนประสบความสำเร็จนั่นคือเป้าหมายนะคะทางด้านของบิ๊กตู่ยอมรับว่าไม่ใช่งานง่ายแต่ก็ไม่ใช่งานที่ยากเกินไปสำหรับพรรครวมไทยสร้างชาติถ้าร่วมมือกันบิ๊กตู่ยังขอบคุณผู้มาร่วมพิธีด้วยขอบคุณสื่อมวลชนแล้วก็มีจังหวะหนึ่งเนี่ยบอกว่าตอนนี้เลิกตื่นเต้นไปนานแล้ว
ครับ
ผ่านอะไรมาเยอะแล้วขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนแล้วก็ขอบคุณกองเชียร์ตั้งแต่มายังไม่เลิกเชียร์เลยแล้วก็ยืนยันกับทุกคนบอกว่าจะทำทุกอย่างให้ดีที่สุดนะคะท่านนายกมีจังหวะหนึ่งพูดแซวด้วยบอกว่าเนี่ยมีการเรียกชื่อท่านนายกแล้วก็เป็นตำแหน่งประธานแล้วตามด้วยอะไรก็ไม่รู้ยาวเหยียดเลยท่านนายกบอกวันหลังเนี่ยเรียกประธานอย่างเดียวก็พอตำแหน่งยาวๆเนี่ยไม่ต้องมีอะไรทั้งนั้นคุยกันรู้เรื่องอยู่แล้ว
ให้เรียกท่านประธานตู่
พอแค่นี้พอไม่ต้องมีตำแหน่งยาวๆมองตาก็รู้ใจทำไมจะต้องสั่งหรือทะเลาะกันท่านนายกบอกไม่มีไม่เคยต้องทะเลาะกันทุกอย่างให้ทุกคนคุยกันมีความเข้าใจรู้เรื่องเท่านั้นเองนักข่าวถามค่ะว่าพรรคนี้ก็คือรวมไทยสร้างชาติตั้งใจจะทำให้เป็นพรรคการเมืองที่เป็นสถาบันต่อไปหรือเปล่าท่านนายกตอบคำถามนี้บอกว่าก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดสุดแล้วแต่ประชาชนที่จะเลือกพวกเราเข้ามาคิดว่าต้องมองด้วยตาว่าที่ผ่านมาทำอะไรไว้บ้างถ้าไม่มองตรงนี้ก็ไม่รู้และไม่เข้าใจแล้วไปคาดหวังอะไรที่อาจจะทำไม่ได้ท่านนายกบอกว่าไม่อยากจะไปก้าวล่วงไกล เราเป็นสุภาพบุรุษพรรคของเราก็ต้องเป็นสุภาพบุรุษด้วยเพราะเราจะทะเลาะกันไม่ได้อีกแล้วนี่คือประเทศไทยของทุกคนนะคะทีนี้มีคำถามถามว่ามีคนเนี่ยมองแบบนี้นะว่าพรรครวมไทยสร้างชาติเป็นเพียงแค่พรรคเฉพาะกิจ
ครับ
ท่านนายกเมื่อวานนี้ตอบคำถามนี้อธิบายบอกว่าย้อนถามว่าจะเป็นพรรคเฉพาะกิจได้ยังไงก็จะมีการเลือกตั้งจะมากจะน้อยก็ขึ้นอยู่กับผลการเลือกตั้งแต่บิ๊กตู่บอกว่าคิดว่าก็คงต้องได้สส ซึ่งมั่นใจด้วยนะว่าจะได้เยอะมากพอสมควรนั่นแหละคือความยั่งยืนของเราแล้วก็มีคนสานต่อไปอีกเยอะแยะเพราะตั้งใจและทุกคนมีอุดมการณ์จึงมารวมตัวกันตรงนี้ได้ทีนี้นักข่าวก็ถามอีกว่ามีการประเมินตัวเลขสสเอาไว้ยังไงบ้างบิ๊กตู่บอกค่ะว่าก็มีการประเมินอยู่แล้วแต่เป็นเรื่องของภายในพรรคจะมีการออกทีวีกันทุกวันจากพรรคนั้นพรรคนี้ท่านนายกบอกขี้เกียจจะฟังแล้ววันนี้มีสสสัก 20,000 คนได้จากที่หาเสียงทุกพรรครวมกันเห็นคุยกันจังเอาแค่500ก็พอท่านนายกบอกว่าขอเป็นอันดับหนึ่งใน500ก็แล้วกัน
ครับ
ขอความรักความเข้าใจจากประชาชนไม่ว่าจะอยู่ไหนก็ห่วงใยคิดถึงทุกคนเสมอทีนี้นักข่าวก็ยังถามต่ออีกว่านโยบายที่ออกมาเนี่ยไปบัฟกับใครหรือเปล่านี่ท่านนายกบอกว่าเราก็ทำงานของเราไม่เคยทะเลาะกับใครทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดนะคะนักข่าวก็ถามว่าเนี่ยการแถลงข่าววันนี้อบอุ่นใจดีหรือเปล่าท่านก็บอกว่าอบอุ่นใจแล้วก็เมื่อวานนี้ก็ปิดท้ายที่การกล่าวขอบคุณหัวหน้าพรรคเลขาธิการพรรคก่อนที่จะท่านนายกเนี่ยจะนำชูนะคะชูมือด้วยกันแล้วก็ตะโกนบอกว่าสู้ๆแล้วก็มีการถ่ายภาพหมู่ร่วมกันนี่มี
ครับ
I love you แล้วก็ยังมีท่านี้อยู่ด้วยนะคะ
Y2K ใช่ไหม
ท่าประจำนี่ไง
นั่นไง
มาพอดีเลยเนี่ยแหละค่ะบรรยากาศเมื่อวานนี้นะคะ
เนี่ยฮะตอนนี้บิ๊กตู่ก็หนีท่านี้ไม่พ้น ไปทุกที่ก็ต้องมีท่านี้นะฮะอันนี้ก็เป็นบรรยากาศการเข้าไปยังที่ทำการพรรคครั้งแรกของบิ๊กตู่ไปที่พรรครวมไทยสร้างชาตินะฮะ